สวัสดีครับนักเรียนในคลิปนี้นะครับครูจะมาสอนนักเรียนทำสร้อยนะครับสร้อยข้อมือแบบที่สามารถปรับขนาดได้นะครับมี2ขนาดก็คือขนาดที่ยาวเนี่ยนะครับความยาวจะ ให้มันยาวกว่าข้อมือเรานะครับ ประมาณ20 เซนเลยนะครับ ยาวกว่าข้อมือ20 เซน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไม่ต้องยาวมากนะขั้นตอนแรกนะครับ นักเรียนจะต้อง มัดนะครับผูกปมก่อนนะครับตรงปลายเชือกด้านซ้าย ผูกให้แน่นนะครับผูกให้แน่น ประมาณนี้นะครับ ผูกเงื่อนตาย ส่วนด้านขวานะครับนักเรียนก็ ใช้ลูกปัดนะครับขนาดประมาณ 6-9 มิลนะครับนักเรียนก็ร้อยเข้าไปได้เลย นะครับนักเรียน หลังจากนั้นเราร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ เลื่อนนะครับเลื่อนลูกปัด ก่อนที่จะเลื่อนนักเรียนก็มาผูกปมอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ กันไม่ให้ลูกปัด เลื่อนออกนั่นเองนะครับเราก็จะมีปมทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับกั้นลูกปัดเอาไว้ หลังจากนั้นนักเรียนก็ดึงลูกปัดด้านซ้ายมาไว้ตรงปม1เม็ดด้านขวา1เม็ดนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เหลือตรงกลางไว้นักเรียนก็พยายามวางให้มันเป็นกึ่งกลางที่สุดนะครับ แล้ว ให้นักเรียน ผูกปมนะครับ ตรงที่นักเรียนคิดว่า เราจะแบ่งลูกปัดไว้ตรงกลางนะครับ ค่อยๆผูกนะครับให้มันอยู่กึ่งกลาง ที่เราหมายไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ลูกปัดตรงกลางเนี่ย เคลื่อนตัวนั่นเองนะครับนี่ เราก็จะได้แบบนี้มันก็จะไม่เคลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับทำเช่นเดียวกัน นะครับหลังจากที่นักเรียนได้สร้อยลักษณะแบบนี้แล้วนะครับนักเรียนก็จะใช้ปลายของทั้งสองฝั่งมาวางขนานกันแบบนี้นะครับ วางขนานกันแบบนี้ แล้วใช้ เชือกสีน้ำตาลที่ครูให้ไปนะครับ สอดเข้าไปด้านล่าง ครับ สอดเข้าไปด้านล่าง <coughs> ทำปลายให้มีความยาวเท่ากันนะครับ หลังจากนั้น นักเรียนจะ ค่อยๆนะครับ ผูกเชือกขั้นตอนแรกก็คือให้นักเรียนผูกเป็นเงื่อนตายธรรมดานะครับก็คือ นี่นำปลายด้านขวา นี่ สอดเข้าไปในช่องว่างช่องนี้นะครับ แล้วดึงค่อยๆดึง นะครับถ้าใครไม่สะดวกทำมือเดียวนักเรียนก็สามารถให้ทำคู่กับเพื่อนก็ได้นะครับช่วยกันจับ โอเค เมื่อผูกเงื่อนตายเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม ผูกลายนะครับ นักเรียนเลื่อนเชือกมาอยู่ตรงกลางนิดนึงนะโอเค เริ่มผูกลายนักเรียนไม่ต้องดึงตึงนะครับไม่งั้นเราจะรูดลำบาก ผูกลายเราจะมีปลายเชือกสองฝั่งเนาะซ้ายกับขวา เราจะใช้ด้านขวานะครับสอดเข้าไปใต้ ไอ้เส้นคู่ขนานสีดำนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ทิ้งช่องไว้ข้างหลังนะครับแบบนี้ แล้วใช้ปลายด้านซ้าย อ้อมปลายด้านขวามา เพื่อที่จะใส่เข้าไปในช่อง ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึง ควรจะมีเพื่อนเนาะช่วยกันจับเนี่ยได้ละ1ลาย ขั้นตอนที่2ก็คือใช้ปลายด้านขวาเช่นเดิมนะครับ ทีนี้เราจะไม่สอดใต้ล่างแล้วนะครับเราจะวางพาดด้านบนเลย วางพาดด้านบนแล้วก็ ทิ้งช่องด้านหลังไว้เช่นเดียวกันแบบนี้แล้วใช้ปลายด้านซ้าย นะครับปลายด้านซ้าย วางพาดมาด้าน ทับไอ้ตรงปลายด้านขวาที่ทำไว้สักครู่นี้นะครับ แล้วให้นักเรียน ใช้ปลายด้านซ้ายเนี่ยสอดเข้าไป ใต้นะครับเนี่ยมุมเนี้ยนะครับ สอดเข้าไป ใต้ไอ้คู่ขนานสีดำเลยนะครับเพื่อให้มาโผล่ช่องนี้นะครับ นี่ โอเค เราก็จะได้ลายที่เราต้องการแล้วนะครับเป็นลายแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำเช่นนี้นะครับอีกประมาณ2รอบนะครับครูทำทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้ปลายด้านขวา ลอดเข้าไปใต้เชือกสีดำ ทั้งสองเส้น ให้มันมีลักษณะบ่วงไว้ด้านหลังใช้ปลายด้านซ้าย นะครับ โอบ ด้านล่างของเชือกปลายด้านขวาที่ทำไว้ แล้วใช้ปลายด้านซ้ายเนี่ย สอดเข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึง ไม่ต้องดึงตึงนะครับ นักเรียนมันจะไว้รูดนะครับ โอเค แล้ว ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ปลายด้านขวาเช่นเดิม ทีนี้เราจะวางไม่สอดด้านล่างแล้วเราวางทับด้านบนนะครับ ทับด้านบนให้มีลักษณะเป็นบ่วงด้านหลังอย่างนี้ ใช้ปลายด้านซ้ายวางทับ นะครับ ทับปลายด้านขวา แล้วใช้ปลายของด้านซ้ายเนี่ย ร้อยเข้าไปใต้เชือกสีดำนะครับ เพื่อให้มาโผล่ช่องนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สรุปเราทำทั้งหมด2รอบนะครับ เราก็จะได้ ตัวที่ เป็น ตัวที่ไว้ ล็อกนะครับ ล็อกเชือกที่ เราจะทำเป็นสร้อยข้อมือนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะสามารถรูดได้นั่นเองนะครับ เนี่ยเราจะรูดได้ เวลานักเรียนใส่นักเรียนก็จะ สามารถรูดได้ตามขนาดของมือนักเรียนเลยนะครับ พยายามอย่าดึงตึงนะครับ ไม่งั้นมันจะรูดลำบากนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดให้พอดี โอเค ตัดให้พอดี ถ้าเป็นเชือกเทียนที่ไม่ยืดไม่ได้ นักเรียนก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับ ลนให้ โอเค ให้มันติดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นยางยืดแบบที่ครูซื้อมาก็ไม่ต้องลนก็ได้นะครับ นักเรียน เนี่ย โอเค นักเรียนก็จะได้ สร้อยข้อมือที่สามารถรูดได้นะครับ นักเรียนก็ลองใส่ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับสร้อย ข้อมือที่เป็นเชือกเทียนนะครับ อาจจะเป็นยางยืดหรือไม่ยางยืดก็ได้นะครับ เราจะมีตัวที่สามารถปรับขนาดของสร้อยของเราได้นะครับ ไม่ว่าสร้อย ของเราจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ เราสามารถใส่ได้ทุกข้อมือนะครับ นักเรียนลองไปทำตามดูนะครับ